อิรัสไซมาเซ
ใช่
อืม ไม่ค่ะวันนี้จะไปไหนกันคะ
นี่เราจะไปลง ลงเรือไปไหนนี่จากท่าเรือดอกคูณจะไปเกาะดอนโพ
เร็ว
ท่าเรือมันขายดี ดอกไม้ข้างหลัง ไม่ไงปลูกหยังไม่ไง อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ
อันข้างในก็เป็นดอกบัวเนาะ
เออ
เอ๊ะทางนี้
ต้องไปซื้อ
ทางนี้จะเป็นดอกบัว
อืม
เพราะดอกบัวตรงน้ำเยอะกว่า ทางนั้นจะเป็นดอกดาวเรืองโอ้โห
เขาท่า
สุดยอดสุดยอด
เออ
ตายได้หรอ ทำมือพอๆเอาคือว่าเอาโทรศัพท์ให้เขาไว้จะไป
อ่า เออ โอ้ย
โอเค ก็มีหมองนางไทย
น่ารัก
น่ารักดี โอ้เห็นไหมไข่ทิมซุงแม่ก็มีประโยชน์นะ
มองถ่ายรูปสวย <laughs>
ไปไข่ทิมซุง แม่มาเอาแม่ไทยวิดีโอ
Let's go. โอ้
มาจากทางไหนนะครับ
มาจากโคราชจ้ะ
โคราช
โคราชเป็นคนราชสีมา
ชุดเดียวกันที่เมืองว่าน เมืองก่อน
เออ
แม่นบ่
บ่จ้ะบ่ได้มาเมื่อวานมาแต่โคราช
ไม่ให้เลยมากค่ะมากันมาก โอ้ค่ะ สวยนะ
ไหน
โคตรเท่คนอะไรเนาะสวยไหม
โอ้แย่อยู่
เออฉันบ้างสิอ่ะฉันทำกล้องวายเมื่อกี้ทำแบบซูมออกอ่ะ
เออฉันวักทำไงวะอย่างนี้ใช่ไหมเออ
มันย้อนแสงเด้
ไอ้ยี่ฝั่งนั้นก็สวยอะมี
จริงเหรอ
ถึงแล้ว
อ๋อ แล้วย่ามลงอันหนูเคยพีไปรอบหนูญี่ปุ่นเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวไปรอรับที่ฟังคุณ
อ๋ออ๋อก็น่าจะ
ถ้าเห็นถ้าเห็นเรือดอกคูณลำใดก็ขึ้นได้เบิด
อ๋อ ของเขาใครก็ได้แต่ที่ตก
เวลาเพิ่นกลับไปนะครับ กลับเพิ่นเพิ่นได้นะ
เลือดออก เอาเอามันไม่ได้เป็นของดอกคูณดอกค่ะ
ว่าแต่ของดอกคูณ
โอเคค่ะ
อืม
ไป
เฮ้ยตรงนี้ก็สวยนะบอกเลย
ไป
กูสีหอดเนาะเข้าทายจะลูก
เออเข้ามาถ่ายรูปเลย
เออตอนนี้เป็นบายสี
อันนี้เป็นของมาไว้ด้วยกันของฉันได้เลย
อืม
อีหละเบิ้งไทย ที่นี่ก็มีเยอะแยะเลย ไปกินแล้วเสร็จก็ลืมไปเลย อืม นี่ก็เป็นห้องว่างข้างตรงมันมาเรากับเปิดน้ำเราก็ไปห้องกับเราเอาไปไหว้ทั้งสองคนตัวให้แม่นั่งเอง เอาอีหลาไปไหว้สองคน
บ่ไม่ไหวดีกว่า หลายอย่าง หาเพศยังผิดอีก
ว่างว่าง
โอ๊ย
มันดูเป็นแต่เป็นเรื่องเลยค่ะ อุ้ยสองเออว่ะ เอาลงดีๆที่ถ้าจะเอาลงเท่าไหร่เอ้ยเอ้ย สวยมากเอาไปไป มานาวอีกแล้ว
ถึงละ
ทั้งหมดนี้คือเมืองรัตภานคร
เมืองรัตภา
อ๋อ
นคร
นครเมืองรัตภานครได้ยินบ่ล่ะ อะไรนะองค์ขาวองค์ดำเมื่อกี้องค์
องค์ขาวจะเป็นข้างขึ้นท่านจะเป็นมนุษย์
อ๋อองค์ขาวคือค้างขึ้น
ท่านจะขึ้นฝั่งขึ้นภูลังกาขึ้นถ้ำนาคา แต่ถ้าเป็นกลางอ่าข้างแรมองค์ดำท่านจะเป็นพญานาค
อืม
วรากายสีดำ
แล้วถ้ำนาคีเนี่ยเลยค่ะ
ถ้ำนาคีก็คือภูอ่าภูลังกาครับ
อ๋อบ่หนูว่าสิหนูจองคิวหน้าทำนาคาบ่ได้หนูว่าสิไปทำนาคีแหม
ภูลังกา
ถ้ำนาคีก็ขึ้นทะลุถ้ำนาคาได้คือกัน
นั่นแหละค่ะเพิ่นสิพาเฮาไปบ่ฮึแบบว่า
แต่ว่าไกลเด้อไกล
นั่นเดี๋ยวแต่เพิ่นบอกว่าย่างไกล
ระ ระยะไกลกว่าเก่าแต่ถ้า
อืม
ถ้าไปได้เราก็เราบ่ต้องจองเราขึ้นถ้ำนาคาได้คือเก่า
อืมถ้าลุกไปหากันได้แต่ว่า
อ๋อ
ครับ
ย่างไกลก็เก่าเสียงค่ะ
ครับ
อ๋อเหมือนเฮาย่างอ้อม
อืม
แต่ถ้าเราขึ้นถ้ำนาคีแล้วให้ให้รถมาท่ารับอยู่ลงทางลงถ้ำนาคาก็ได้
อืม
บ่ต้องกลับไปกลับหั้นนะ
บ่ได้จอง
เออบ่ได้จองแล้วก็
จองบ่ได้จองจองยากแท้เลยนี่
ขึ้นโอ้จองยากครับ
ค่ะแม่นอยู่
จองยากเขาถึงว่าให้เรา
ที่จริงหนูจองได้แต่ว่าอั่นได้แค่คิวหนูสินะอันอัน
ที่จริงประวัติประวัติก็คือ เมืองเมืองล่มญ้อนพญานาคเนาะ เมืองรัตภานครล่ม ที่นี่
จุดนั้นบ่
เป็นหยังคือมีพญานาคโคดเต็มโขดหินหรือว่า พุทธธรรมนาคานะ
อืม
ตามที่จริงแล้วก็คือ พญานาคตามไปเอาแก้วประจำตระกูลเพิ่น
โทรศัพท์
ปู่อือลือเอาไปไว้ภูลังกาพุ่น
อืม
ถ้ำนาคาพระธาตุหลวงปู่วังนั่นล่ะ
อืม
แก้วนะที่นี่พญานาคจะตามขึ้นไป จมจมเอ่อภูลังกานี่
เออ
แต่ภูลังกามันเป็นของผู้ของของพระของมันเทพเพิ่น
อืม
เพิ่นก็เลยสาปให้พญานาคอีแข่แน่ปลาแน่ยังแข็งเป็นหินอยู่หันเลย
แข็งเบิด ต้องฟ้าวอยู่นำบ่ ใช่บ่ บ่ใช่
วัดแก้วฟ้านี่คือ วังบาดาลเพิ่น
จ้ะแก้วฟ้านะ
มองนี่สิบ่แห้ง
วางบาดาลเอ้า
ก็คนสิบ่มา
แล้วเราสามารถเห็นบ่หรือมันเป็นที่ที่เล่ามาแต่ข้างล่างเนี่ยหรือว่าเราสามารถเข้า
ข้างล่างนี่ ขุดเจอเลยเด้
เขาเข้าเขาเขาไปวัดที่ว่านี้ได้แม่นบ่ที่ว่า ข้างล่างเนี่ยมันมีที่เชื่อมต่อมาไงไหมอ๋อแต่เป็นที่ละที่เว่ามาแม่นบ่
ไม่มีเชื่อมต่อเขา เขาห้ามขุด
อ๋อเป็นที่เล่าเป็นที่เล่ามา
ตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นถ้ำ
ใช่ไหมตรงไหนลูก
นะคะ
ตรงนี้มันจะเป็นปากถ้ำ
อ๋อเหรอ
หม้องเนี่ยล่ะติจ้ะ
ถ้ำเออนี่เลิกพุ่มใหม่ไปนิดนึง
เรียกคุณมาก
อ๋ออันนี้คือเพิ่นเบิ่งข้างล่างนั่นบ่จ้ะมีคนเข้าไปสำรวจบ่
ตะเคียนอ้อม เรือใหญ่เข้าบ่ได้
เพิ่นสวด เพิ่นสวดอีหยังจังใดเพิ่นยังค่อยมาเฮ็ดศาลตรงนี้
อ๋อ ต้นตะเคียนติจ้ะ
ผมเอามัน มันนับถือกันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่แล้ว
จ้าจ้า
อ๋อ
กัน
จ้าจ้า
แล้วที่นี่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ มาสร้างบ้านอยู่เกาะดอนโพนี่ล่ะ
อ่า
ที่นี่ก็เลยขุดสร้าง
อ่า
ขุดลงไปหม่องใดก็พ้อเป็นวัดเก่าเบิด
อ๋อ
แล้วก็ได้พระขึ้นมาแต่พระพระเนี่ยเศียรขาดเบิดพระน่ะ
อ๋อ
อืม
ที่มาที่ไปยาวอยู่ด้วยเนาะ
อืมแต่ที่นี่พระพระที่เอาขึ้นไปได้เหลือเหลืออยู่องค์เดียว อยู่วัดนันทนวามงคลหน้าตักประมาณซ้ำนี่แหละ
อ๋อ
บ่มีเศียร
อ๋อ
อายุก็สิประมาณก่อนพุทธกาล
กิจการก็
นี่เลยแม่ดูดิ เป็นหลวงตาเด็ดรับไปรับมาขึ้น
ให้ดูหน่อย
เอออยู่ไหนนี่
มันมันจะมีแต่ท่าเรือผมอยู่นี่แหละครับ
อยู่นี่ละนี่นี่นี่อยู่นี่
เอาคือไทยได้นี่
นี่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 
พระอาจารย์โตเพิ่นเป็นคนมาสวด
โอ้คนไทย อีหลาลงไทยวิดีโอเก็บไว้เป็นเป็นอันนี้คือหลวงพ่อยังกับพระยังนี่ที่เขาไหวอยู่นี่
แก้วฟ้า
พระแก้วฟ้าเนาะ
เป็นวัด
เป็นเป็นวัดแล้วเป็นเอิ้นชื่อพระเป็นพระ
นี่มือเพิ่นมาสวดสวดเปิดทรัพย์
อืม
ดูดีๆตรงนี้จะเป็นดวงตา
พระเก้ารูปฤาษีสอง
อืม
ทั้งสามลูกเลยจะเป็นดวงตา
ขอบอก
อันนี้อันนี้ตอนตอนเพิ่นมาที่แรกนี่ เอ่อตะเวนอยู่ทางนี้เนาะ
อืม
ที่เพิ่นเจ้าไอ้เจ้าภาพเพิ่นละทาย พระอาจารย์เพิ่นละทายใช่ปะเพิ่นละว่าแม่นดวงตาปูบ่
อืม
เพิ่นละว่าจังซี่นะ
อืมคือได้ของแม่ไทยก็แบบว่า
ถ้าถ้าแม่นแล้วให้ให้ลืมตาเนี่ยว่าซั่นปูมันก็เลยลืมตาคือคนลูกเบิดพวกผมนะ
อืม อ๋อ
ลืมตามาก่อขึ้นน่าจะเป็นลูกนั่น
อืม
ลูกนั่นลูกนี่ลูกนี่ สามลูกนั่นแหละ
อืมเออคือข้างนอก
อืม
แม่เป็นคนลืมตาแบบเป็นหน่วยตาแบบไฟเลยเด้หน้าตาแบบว่าเป็นแบบแสงเลยนะ
ที่แรกเพิ่นรับตาเจ้าภาพผมมาจัดโต๊ะให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเดินเพิ่นขายของออนไลน์
อืม
เพิ่นเพิ่นละสำเร็จ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม อันนี้ก็สำเร็จสำเร็จกับสิมาอีกอยู่แม่
ยอดกดไลค์กดแชร์เพิ่นหลาย
แม่ไฟบ่ดับ
อืม
ไฟไม่บ่ดับ
เออแม่เบิ่ง แม่ตาว่าแบบรับนี่เพิ่นว่าหันให้ลืมตาเนี่ยให้เป็นหน่วยตาเบิ่ง
ท่านรับรู้ปู
ไทยเพิ่นนี่ปุ๊บ
อยากเห็นหน่อย
ลืมตา
ถ้ารับรู้ให้บ่ลืมตาเป็นจังซี่เลย
อืม
ตอนแรกเป็นหน่วยตาอย่างงี้ก่อน
อืม
ผมนึกว่ามาชุดเดียวกันกับชุดโคราชเก้าคนเพิ่นมา
อืม
อ๋อ
คนโคราช
ค่ะ
คนที่ไม่
โห
อันนี้มา มาแบบ <laughs> มากันแบบว่าวันหยุดกับว่าเลย
ผมก็เลยมาพอดีเจอพระคณะ พระเพิ่นมาเปิดทรัพย์พอดี
ทำเนาะ
ครับ
วัดที่เฮามาเมื่อกี้คือวัดอะไร
วัดโพธิสัตว์
วัดโพธิสัตว์แล้ววัดนี้
นี่วัดนี้
แก้วฟ้า
ก็แก้วฟ้าคือ
อืม
รอบก้อนนี่ส่วนที่ลึกที่สุดอยู่ใกล้ก้อน
เนี่ยเบิ่งล่างหน่อย
อืม แล้วตรงนี้เขาเขาวัดได้ไหมวัดลึกประมาณเท่าไหร่ปีใน
ประมาณหกเมตร
โอ้ต้นที่มีน้ำเนี่ยประมาณหกเมตร
แต่ว่ามันจะชันลงไป
ได้ไหม
จ้า
เป็นเป็นหาดทรายชันลง
นี่อ่ะอ่ะ
อ๋อ
มีคืออยู่อันนี้ นี่
ไหวไหมไหวไหมไหม
บางคนไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พูนไกล
เอาไหวปะเขาจุดเทียบตัวให้
จ้า
ๆน้ำก้อดอนแก้วนี่บ่เคยบ่เคยคุ้น
อืม
น้ำก้อนนี่ตีเข่าน้ำก้อดอนแก้วตบยังออกนะ
นี่ จ้า
อันนั้นก็เป็นอีกก้อนหนึงมันแต่ขนาดนั้นแม่นบ่ที่เพิ่นไปนั่น
แม่ประจักษ์
ก้องแคนนั้นไอ้ตั้งแต่คณะมดดำมา
อืม
เพิ่นผมเอาไปให้เพิ่นสวดนำ
ที่มา
สาธุ
ไม้ข้างในคือไม้อิหยังอะจ้ะ
เพื่อเขาหลง
อืม
เรือเขาลงเลย
ใช่
เป็นเกาะอยู่แค่นี้ได้เนาะ นอกนี้เป็นบริเวณ
แม่น้ำกว้าง
บริเวณแม่น้ำหมดเลย
แม่น้ำนี่อยู่จั่งซี้ตั้งแต่แต่แรกเลยบ่จ้ะ
ตั้งแต่แรกเลย
แต่
ตรงนี้เป็นเกาะ
ดึกดำบรรพ์
อืมเป็นเกาะใช่
ตรงนี้เป็นเกาะเป็นเกาะไม่กี่ไม่ไม่เยอะนะน้อยเดียวเองนอกนั้นเป็นน้ำ
เกาะแค่นั้น
ก็ตั้งแต่พ่อแต่แม่ก็คันเวลาเฮาสิไป ไปหั้นวันนี้หรือว่าสิไปขอโชคลาภขอ ลาภยศกับเพิ่นก็มาขอแต่
น้ำใสมากใสมากมองเห็นพื้นเลย เกาะที่เราไปไหว้มา น้ำล้อมรอบ